การเปิดหีบอ้อยในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ระบาดกันอยู่แบบนี้ด้วย อันนี้เป็นปัญหาที่น่าจะต้องจัดการไปพร้อมๆกันนะคะ เราไปดูตัวอย่างของการเปิดหีบในพื้นที่ภาคเหนือเปิดหีบอ้อยนะคะ โรงงานน้ำตาลเขาเพิ่มความเข้มงวดในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัดไปด้วยค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ มีการตรวจวัดอุณหภูมิ มีการลงทะเบียนคัดกรองพนักงานคนขับผู้โดยสารรถบรรทุกอ้อยเพื่อที่จะส่งหลักฐานการฉีดวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็ม ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค นี่เป็นมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ในโรงงานน้ำตาลพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ในวันแรกของการเปิดหีบอ้อยในพื้นที่นั้นด้วย คนที่เข้าออกค่ะ ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่ของบริษัท ไม่ให้จับกลุ่มพูดคุย ไม่ให้รวมตัวกัน รวมถึงการเว้นระยะห่างด้วย ผู้จัดการฝ่ายวิชาการและสำรวจข้อมูลอ้อยโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยก็บอกว่ามาตรการที่เข้มงวดเนี่ยจะเป็นการป้องกันไม่ให้กระทบต่อกระบวนการผลิต หรือถ้าพบการแพร่ระบาดในโรงงานหรือเป็นคลัสเตอร์เนี่ยมันอาจจะทำให้บริษัทต้องหยุดชะงักกันทั้งระบบค่ะ
มีการ ฉีดแอลกอฮอล์ที่หน้าป้อมคิวนะคะ มีการลงทะเบียนเรื่องของการคัดกรองโควิดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่รถเข้าลานไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราขอความร่วมมือแล้วก็เป็นข้อปฏิบัติด้วยว่าห้ามมีการรวมกลุ่มกันนะคะ เพื่อที่จะสร้างความปลอดภัย รวมถึงการใช้ห้องน้ำหรือการทานข้าวนะคะ เราจะมีพื้นที่ เป็นระยะห่างให้แก่ทุกคน
นอกจากโควิด สิบเก้า ที่ต้องป้องกันแล้วนะคะ ตอนนี้หลายจังหวัดภาคเหนือเขาออกมาตรการเฝ้าระวังการเผาไร่อ้อยกันแล้ว เพื่อที่จะลดปัญหาฝุ่นควัน ที่นครสวรรค์ค่ะ นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงและความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยและเผาตอซังข้าว ระหว่างจังหวัดนครสวรรค์กับสมาคมชาวไร่อ้อยผู้ประกอบกิจการโรงงานผลิตน้ำตาลและประธานแปลงใหญ่ข้าว ปีนี้ทุกฝ่ายร่วมกันป้องกันแก้ปัญหาการเผาอ้อยเผาตอซังข้าว ที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วไปกระทบต่อสุขภาพประชาชนด้วยค่ะ